คุณผู้ชมคะสำหรับแรงกดดันในเรื่องเทคโนโลยีขณะนี้กำลังเกิดขึ้นต่อบริษัทตีตีชูสิงนะคะแอปที่เรียกใช้บริการแท็กซี่รายใหญ่ในประเทศจีนกำลังเผชิญแรงกดดันอย่างมากเพราะว่าถูกรัฐบาลจีนตั้งข้อกล่าวหาว่าเข้าไปล้วงข้อมูลลูกค้าและละเมิดข้อมูลความเป็นส่วนตัวของลูกค้าด้วย การประกาศออกมาแบบนี้และการไล่ล่าตีตีและชูสิงเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่บริษัทประกาศว่าจะไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐนะคะและเป็นช่วงเวลาที่จีนฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีพรรคคอมมิวนิสต์ผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญก็ประเมินเรื่องนี้ว่าดูเหมือนนโยบายของจีนอาจจะกำลังเดินสวนทางกันที่ด้านหนึ่งต้องการสนับสนุนเทคโนโลยีแต่ว่าด้านหนึ่งบริษัทก็ดูเหมือนกับเผชิญแรงกดดันติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพันนาค่ะ
ถ้าพูดถึงการเติบโตของสตาร์ทอัพที่ให้บริการเรียกรถแท็กซี่ เป็นยูนิคอร์นที่มาแรงในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาในจีนนะคะ คงจะไม่พ้นกับธุรกิจแอปที่ชื่อว่าตีตีชูสิง หรือว่าตีตีชูสิงขึ้นอยู่กับสำเนียงนะคะ เขาบอกว่าแอปนี้เป็นธุรกิจยักษ์ใหญ่ที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้านเหรียญสหรัฐด้วยค่ะ
อ่าแท็กซี่你好我要去上海ไปไหมคะโอ้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะถ้ามาอยู่เมืองจีนนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะการเรียกบริการรถแท็กซี่เองเนี่ยก็จะมีการใช้แอปที่ชื่อว่าตีตีชูสิงค่ะซึ่งเป็นผู้ให้บริการแอปเรียกแท็กซี่รายใหญ่ของจีนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นแอปที่เรียกได้ว่าเป็น sharing ecosystem ค่ะที่ใหญ่ที่สุดของจีนแล้วก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งม้ามืดเป็นยูนิคอร์นของจีนด้วยนะคะเพราะว่าแอปนี้ค่ะมีทั้ง backup ที่เป็นธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยนะคะหลายเจ้าเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Tencent แล้วก็ Alibaba เนี่ยนะคะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ประกอบกับก่อนหน้านี้เองค่ะก็มีการเจรจานะคะไปซื้อกิจการของ Uber China ด้วยนะคะก็ยิ่งทำให้แอปตีตีชูสิงเนี่ยนะคะมีความยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นค่ะแต่ว่าณตอนนี้เองนะคะตีตีชูสิงเองเนี่ยก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักค่ะ
ตลอดสัปดาห์นี้นะคะ ทางแอปตีตีชูสิงตกเป็นข่าวว่าเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนัก หลังจากถูกถอดจาก App Store และ Play Store ในจีน รวมถึงกรณีข่าวการไม่ปรากฏแอปนี้ ในระบบจ่ายเงินของ WeChat Pay และ Alipay ด้วยค่ะ ทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงธุรกิจยักษ์ใหญ่นะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเพิ่งจะมีมูลค่ามหาศาล และมีการเปิด ไอ พี โอ ให้ประชาชนซื้อหุ้นสามัญได้ในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาค่ะ เรื่องนี้นะคะทำให้ทางผู้เชี่ยวชาญมองว่า กรณีของตีตีชูสิงถูกทางการจีนตั้งข้อกล่าวหานั้น เกิดขึ้นจากหลายปัจจัยที่ขัดกับนโยบายจีนค่ะ ทั้งการไปอยู่ในระบบตลาดทรัพย์ของอเมริกา รวมทั้งการผูกขาดข้อมูลผู้บริโภคและธุรกิจ
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่หน่วยงาน ภาครัฐของจีนแล้วกันนะเป็นเป็นตั้งข้อกล่าวหา
ค่ะ
นะฮะบอกว่าบริษัทเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ ถ่ายโอนเรื่องข้อมูลนะครับ ที่เร็วนะฮะแล้วก็อัปเดตข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้มากพอ นะครับตามที่กฎหมายกำหนด นะครับแต่ว่าถ้าเรามองต่อไปอีกระดับหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยก็เพิ่งไป list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่นิวยอร์ก นะครับ เมื่อเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
นะครับแล้วพอ หลังฉลองร้อยปีพรรคการของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย นะพอวันที่สองเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ลงดาบเลย
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง นะครับที่อาจจะมองต่อได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเพราะ รัฐบาลจีนเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจหรือไม่ค่อยพอใจ นะครับกับการที่บริษัทเนี่ยไป list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งที่ที่นิวยอร์ก เหตุผลก็เพราะว่าบางทีมันมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของมิติความมั่นคง
อืม
นะครับหรืออาจจะเป็นมิติในเชิงนโยบาย
ถ้ามาดูในยุคปัจจุบันนะคะจะเห็นได้ว่าธุรกิจออนไลน์หรือว่าธุรกิจดิจิทัลหลายเจ้าเองเนี่ยเกิดผลผูกโยงทางธุรกิจหลายมิติ และเป็นปัจจัยที่เอื้อให้เกิดการผูกขาดทางธุรกิจในเครือเดียวกัน จึงทำให้เห็นว่าในช่วงหลังนี้ทางรัฐบาลจีนจึงใช้นโยบายอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันปัญหาการผูกขาดทางการค้าค่ะ ผลจากทางการจีนใช้มาตรการเข้มข้นกับตีตีชูสิงอาจกระทบต่อทิศทางฐานผู้ใช้บริการทางธุรกิจ ดังนั้นนะคะธุรกิจยักษ์ใหญ่หลายเจ้าเองจึงต้องยึดตามแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานจีน
ไอ พี โอ เขาเขาเดินหน้าต่ออยู่แล้วส่วนนั้นนะฮะแต่ว่ามันจะกระทบกับส่วนของราคาเพราะฉะนั้นถ้าเราดูสัญญาณเนี่ย
ค่ะอืม อืม
เราจะเห็นแนวโน้มราคามันมันกระตุกตัวค่อนข้างเยอะมีแนวโน้มที่จะลง
อืม
นะเพราะว่า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าถูกคุมนะฮะไม่ให้สามารถดาวน์โหลด แอป นะผ่านโทรศัพท์มือถือได้ก็เท่ากับว่าฐานลูกค้า
ค่ะ
ของบริษัทมันจะไม่เพิ่มมากขึ้น
อืม
และโอกาสที่จะสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นก็ต้องเกิดขึ้นจากฐานลูกค้าเดิม ที่อาจจะใช้ในปริมาณที่มากขึ้น
อืม ค่ะ
เท่านั้นเอง
อืม
นะครับ รูปแบบอื่นๆอาจจะต้องรอเวลานะกว่าจะสร้างธุรกิจกว่าจะทำอะไรต่างๆที่จะสานต่อขึ้นมา
อืม
幅百分之十左右。
สำหรับตีตีชูสิงนะคะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก จากการริเริ่มของคุณเฉินเว่ยในวัย สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นเศรษฐีติดอันดับ สามร้อยห้าสิบสี่ ในจีนด้วยค่ะ เฉินเว่ยนั้นเคยทำงานในอาลีบาบานะคะด้วยความที่เขานั้นมีความสามารถแล้วก็เป็นนักคิดด้านธุรกิจทำให้ประสบความสำเร็จจนได้ตำแหน่งเป็นรองประธานในอาลีเพย์ในเวลาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น ในปี สองพันสิบสอง ค่ะ เขาลาออกจากอาลีบาบา แล้วก็ไปก่อตั้งบริษัทตีตีต้าเชอ ที่แปลว่าการเรียกรถด่วนจี ต่อมาค่ะก็มี จี เอส อาร์ เข้ามาร่วมลงทุน จนถึงจุดเปลี่ยนแปลงของตีตีนะคะ เมื่อเทนเซ็นยักษ์ใหญ่นั้น ที่เป็นคู่ปรับของอาลีบาบา ขอมาร่วมลงทุนด้วยเงิน สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ จากนั้นนะคะในปี สองพันสิบสาม ค่ะ ทางอาลีบาบาเองก็หันมาเป็นคู่แข่งลงมาเล่นในตลาดนะคะ ตั้งแอปคู่แข่งที่ชื่อว่าไควตี้ต้าเชอ และการแข่งขันเริ่มเข้มข้นมากขึ้นค่ะ เมื่อ Uber เข้ามาเป็นผู้เล่นอีกเจ้าหนึ่งในตลาดในปี สองพันสิบสี่ โดยมีไป่ตู้ร่วมลงทุน ยักษ์ใหญ่แข่งกันสามเจ้า ทำให้ตีตีนั้นเริ่มกดดัน ตกที่นั่งลำบาก และขาดทุนหลายร้อยล้านบาท ปี สองพันสิบห้า ตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของธุรกิจตีตีต้าเชอ ที่ไปร่วมกับไควตี้ต้าเชอของอาลีบาบาค่ะ ผนึกกำลังต่อสู้กับ Uber China เฉินเว่ยเป็นแม่ทัพบริหารธุรกิจเช่นเดิม จนสุดท้ายสามารถซื้อกิจการของ Uber China และเติบโตอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็น Sharing Ecosystem ขนาดใหญ่ในจีนด้วย แต่ว่าสิ่งที่ท้าทายกับตีตีชูสิงในขณะนี้นะคะ ก็คือจะประคองตัวอย่างไร เหมือนกับกรณีของ Ant Group ที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ และจะต้องปรับวิธีการดำเนินธุรกิจอย่างไร เพื่อให้เดินหน้าต่อเนื่อง ภายใต้หลักปฏิบัติของทางการจีนด้วย มณีนาถอ่อนพันนา ThaiPBS รายงาน